อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราสองคนตายายแล้วก็น้องแมวขันห้าตื่นแล้วนะคะ นี่ดูเดินต้มเตี้ยมอ่ะ <laughs> ตื่นมาชมวิวนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะที่กาด
นั่งตรงนั้นเหรอลูก
ที่กาดผีนะคะ หรือว่าคกผีนั่นเองนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะพ่อดูท่านผู้ชมดูดอกนี่เนี่ยคือดอกอะไรอ่ะขาวๆพ่อเฮ้ยให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ดอกนี้
เออท่านผู้ชมดูดิมันมีดอกไม้ตรงนี้ด้วยอ่ะ
เนี่ยครับแล้งแต่ว่ามีดอกนะ ดอกตอนแรกเป็นสีขาว แล้วก็
สีเหลืองแซม
แล้วก็จะกลายมาเป็นสีเหลืองครับ
ใช่อุ้ยคือดีมากเลยอ่ะท่านผู้ชม สวยงามนะวะเนาะ
ครับ
เนี่ยตื่นเช้ามานะคะ คุณแม่ก็ทำงานบ้านค่ะท่านผู้ชมคือปัดกวาดเช็ดถูนะคะ แล้วก็เก็บที่นอนค่ะ
ไปไหนครับลูก
ส่วนลูกชายนะคะ ก็ไปนู่นค่ะ
ไปไหนครับ
ก็ถ่ายขันห้าเลย
ไปไหนครับ
เออ
มานี่ลูก
แล้วเดี๋ยวตื่นมาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ทำงานบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะต้มกาแฟท่านผู้ชมพ่อต้มกาแฟใช่ไหม
ครับเดี๋ยวจะต้มน้ำร้อนชงกาแฟครับ
เออจะบอกว่าเมื่อคืนหลับสบายมาก หลับตั้งแต่สี่ทุ่มนะคะ ตื่นอีกทีหนึ่งเจ็ดโมงเช้าอ่ะท่านผู้ชม พอเสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อก็เอารถนะคะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ เพื่อที่จะชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ในยามเช้านะคะนี่โอ้เดี๋ยวก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะเราสองคนตายายก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ชมวิวอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะนี่แล้วก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวจะเปิดท้ายด้วยนะพ่อเนาะนั่งกินกาแฟกาแฟอะไรอย่างนี้ใดๆนะคะโอเคอ่ะพอมาต้มกาแฟเลยเดี๋ยวพ่ออยากกินกาแฟไม่ใช่เหรอ
ครับ ครับ
สะบัดผ้าเช็ดเท้าก่อน
มาเลยลูกมา
พ่อถ่ายขันห้าเลยนั่นแหละ
มาเลยครับ
เขาน่ารักอ่ะพ่อเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยขันห้าเป็นไงเมื่อคืน
โอ้ยขันห้าไปเที่ยวมาครับกลับดึกครับมาร้องแง้วแง้วให้พ่อเปิดประตูเนี่ย
อืม
<coughs> เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมาลูกไปจับจ่ายตลาดตลาดผีมาเหรอเจอคนเยอะไหมอ๋อเที่ยวดีอ่ะลูกชายเนี่ย
โอเคพ่อมาต้มกาแฟเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวพ่อจะไม่ได้จิบกาแฟแล้วก็นั่งกินท่ามกลางบรรยากาศนี้นะพ่อหายากนะบรรยากาศแบบนี้อ่ะเออสวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่
ครับ
Family on Tour นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ตอนนี้นะคะคุณแม่กำลังจะล้างจานอยู่ค่ะจะบอกว่าล้างตอนล้างตอนกลางวันไม่ได้เลยค่ะร้อนอากาศมันร้อนคุณแม่ก็เลยมาล้างในตอนตอนเย็นนะคะ พ่อไว้ไหนน่ะ
หืม
ไว้นี่นะ ห้องครัวนะคะของคุณแม่นะคะมันไม่มีหลังคานะผู้ชม คือกลางตอนกลางวันเนี่ยคือ แดดมันร้อนค่ะแต่เวลาฝนตกน่ะมันก็จะคืออยู่ไม่ได้เลยนะตรงเนี้ย เมื่อตอน เมื่อตอนเย็นนะคะพาท่านผู้ชมไปดู มะละกอ ก้านมะละกอที่ปลูกเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทำงานบ้านค่ะ นี่ล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามา ใส่นะคะไว้แบบนี้ เป็นหมวดเป็นหมู่นะคะ เวลาจะใช้มันก็ง่าย เริ่มมืดแล้วพ่อเห็นไหมเนี่ย
เห็นครับ
เห็นเป็นประมาณไหน
ชัด
โอเคค่ะล้างจานเสร็จแล้วค่ะ นี่ ไปเดี๋ยวเอาน้ำฉีดบริเวณนี้ก่อนอีกรอบหนึ่ง ข้อนี้ น้องหมาน้องแมวเขาจะได้เย็นสบายสดชื่น พ่อไปเปิดไฟก่อนไป
ครับ
เออ สายยางมัน แตกนะพ่อเดี๋ยวพ่อต้องตัดให้หน่อย ตากับพุ่นทุกเขาจะได้อยู่สบาย โอเคแล้วค่ะ นี่นะคะ คุณแม่ก็ฉีดน้ำนะคะ บริเวณนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันก็แห้งค่ะนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ มันจะแห้งไวมากเลย นะตาเขาก็จะชอบมากนะคะ เขาจะมานอนเล่นตรงนี้ โอเค สดชื่นเย็น เย็นขึ้นเยอะเลยอะพ่อ
ครับ
เออ นะคะ หลังจากที่ ล้างจานเสร็จแล้วนะคะ เราสองคนตายายก็กำลังจะไปร้าน อ่าซักผ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปซักผ้ากันค่ะ คุณพ่อก็แบกถุงผ้านะคะ ไปใส่หลังรถนะคะ อืม โอเค ผ้าห่มแล้วพ่อ
ใช่
อยู่ในรถแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่วันนี้เราจะไปซักเสื้อผ้าแล้วก็ซักผ้าห่มด้วยนะคะท่านผู้ชม พร้อมกับการไปซื้ออาหารให้น้องอัตตากับพ้นทุกข์แล้วก็ น้องแมวนะคะ ที่บ้านหลังนู้นด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านซักผ้านะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเราสองคนตายายกำลังจะถึง ร้านซักผ้าแล้วนะคะ ออกมาค่ำหน่อยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนกลางวันมันร้อนนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะของลำพูนนะคะ วันนี้เราเอาขันห้ามาด้วยเอาขันห้าใส่รถมาด้วยนะคะ
ครับ เขาอยากมาเที่ยว
เออ
เขาเดินตามต๊อกต่อยต๊อกต่อยต๊อกต่อย
ใช่ก็เลยคุณแม่ก็เลยจับเขาใส่รถมาด้วยค่ะ เขาอยู่ข้างหลังนู่นนะคะท่านผู้ชม นอนในเบาะข้างหลังนู่น นี่แหละชีวิตสองตายายก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคนเอ้ย เป็นชีวิตเรียบๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละนะ เป็นชีวิตจริงที่ เหมาะๆแม่ๆนะคะ นี่ร้านซักอบรีดนะคะที่เปิดยี่สิบสี่เอ้ยไม่ใช่ร้าน ซักอบนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเป็นร้านซักอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราสองคนตายายมาซักกันเป็นประจำนะคะ เนี่ยถึงแล้วไป เราขันห้าไว้ในรถใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปซักผ้ากันค่ะ เปิดกระจกไว้นิดนึงเดี๋ยวขันห้าขาดอากาศหายใจ <gasps> พ่อ
ครับ
เดี๋ยวขันห้าขาดอากาศหายใจนะถ้าไม่เปิดกระจกไว้เออเพราะแล้วถ้าเปิดเยอะเดี๋ยวเขากระโดดลงจากรถ
ไม่เขาออกไม่ได้เพราะเปิด สามบาน
โอเคไป โอเค เดี๋ยวเราไปซักผ้ากันจ้า เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูว่าขันห้าอยู่ตรงไหน นี่ค่ะเขานั่งอยู่ตรงเบาะหลังนะคะ ท้ายรถนะคะนี่เขานั่งมองวิวพ่อระวัง เออปิดเลย เขานั่งมองวิวมองรถนะคะ เดี๋ยวให้เขานะคะ นั่งรออยู่ในรถนี่แหละค่ะ ชับ ไม่เป็นไรพ่อเขาไม่ออกมาหรอก
น้ำยา
เพราะเราไม่ได้เปิดหน้าต่างกว้างไง คุณพ่อเป็นห่วงขันห้านะคะ กลัวว่าขันห้าจะออกจากรถ ที่บ้านเราไม่มีเครื่องซักผ้า เราต้องมาอาศัยซักนะคะร้านนี้ นี่ร้านนี้ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตั้งอยู่ร้านซัก ซักอบนี้ก็ตั้งอยู่ตรงถนนเหมืองง่านะคะ จังหวัดลำพูนนะคะ วันนี้เรามีผ้าห่ม แล้วก็มีเสื้อผ้าค่ะ มาซักนะคะ เอาตุ๊กตามาด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอามาจากไหนหนูว่าหนูทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นะ
ฮะพ่อยังทำไมพ่อยังเก็บไว้เหรอ
เก็บสิ
เออ
จะซัก
ดูโดราเอมอนนะคะ ของคุณพ่อนะคะ ที่ลูกสาวซื้อให้นะแล้วค่ะ ช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะท่านผู้ชมผ้าห่มเราไม่ต้องใช้เยอะ ค่ะ นี่เราก็ต้องเอามาซักแล้วก็ พับนะคะ ใส่ถุง แล้วเวลาหน้าหนาวเราก็ค่อยเอามาห่มนะพ่อเนาะเออ เอาโดราเอมอนเข้าไปด้วย อันนี้เราซักเครื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าห่ม มันมีหลายผืน ส่วนเสื้อผ้านะคะ เราก็ซัก เครื่องเล็กค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำยาค่ะ เพราะมันจะมีช่องใส่ใช่ไหมใส่เยอะๆหน่อยนะ
อ๋อ
ถุงแรกนี่คืออะไรพ่อ
ยาซักผ้า
อ๋อ ถุงแรกคือน้ำยาซัก ถุงที่สองคือน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใช่ครับ เก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราให้คุณพ่อมาเปิดเครื่อง อืม ที่ร้านซักอบนะคะ เขาจะมีน้องแมวนะคะ ประจำอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะคะ เมียวเนี่ยมาทีไรก็เจอตลอดเลย อ่า อุ๊ย ดุด้วยนะเนี่ย แอบดุด้วยนะเนี่ย อุ๊ อู้ จริงๆ อากาศร้อนใช่ไหมลูก ฮะ อากาศร้อนเลยหงุดหงิดใช่ไหม หึ โอ้ ปกติเขาจะอารมณ์ดีนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เขาก็เลยดูหงุดหงิดเห็นไหมคะ เขาจะนอนนะคะ กินนอนอยู่ร้านซักอบนี่ค่ะ ทุกวันเลยค่ะ เนี่ย ใครมาก็เจอนะคะ อารมณ์ไม่ดี <laughs> ดูสีหน้าแล้วไม่ค่อยจะอารมณ์ อารมณ์แบบจอยนะคะด้วย อืม นี่นะคะ ร้านเขานะคะ ก็จะมีตู้อบนะคะ แบบหลายตู้มากเลยค่ะ แบบใหญ่ๆเลยทุกคน เออ นี่นะคะ ซักเสร็จนะคะ ซักตรงนู้นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอามาเข้าตู้อบตรงนี้ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ นะอันนี้ อันนี้ตู้ใหญ่นะคะสำหรับใครที่ซักผ้าแบบเยอะๆอะไรเงี้ยเออเนาะ เนี่ยก็ใส่ตู้นี้นะคะสำหรับใครที่แบบซักซักแบบพอ ปานกลางนะคะหรือว่าใส่น้อยก็ใส่ตู้นี้ได้นะคะหรือว่าใครจะซักแล้วอบตู้นั้นอย่างเดียวก็ได้ค่ะแล้วแต่ นี่คุณพ่อก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวซักเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบนะคะตู้ใหญ่ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวให้มันซักไปก่อน มาซักอีกเครื่องหนึ่ง ทำงานแล้วค่ะ จืดจืด เดี๋ยวก็รอนะคะให้มันซักเสร็จก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงของเรานะคะ เดี๋ยวซักเสื้อผ้าเสร็จเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงกลับบ้าน <laughs> แล้วเสร็จปุ๊บก็นั่งรอค่ะกี่นาทีพ่อ
ก็ประมาณ เกือบชั่วโมง
อ่านะคะทั้งซักทั้งอบใช่ไหมทั้งซักตรงนี้ แล้วก็ทั้งอบตู้นู้นใช่ไหม
ครับ
เออตู้ใหญ่นู่น
รอตู้ใหญ่
ก็ เกือบ ชั่วโมงใช่ไหมเออ พอเมื่อกี้รู้ไหมว่าหนูไปหาน้องแมวตัวนั้นอะปกติน้องแมวตัวนั้นจะอารมณ์ดีแต่วันนี้เขาหงุดหงิดอะ อากาศน่าจะร้อนเนาะ
ร้อน
เออเขาขู่หนูอะแอแอแอ อืม เนี่ยดูดิเขาทำหน้าแบบเหมือนเหมือนอารมณ์อารมณ์แบบจอยอะพอแล้ว <laughs> ช่วงนี้หมาแมวนะคะอากาศเจออากาศร้อนนะคะหงุดหงิด
อยากจะไฟ
<laughs> หงุดหงิดไปหมดเลยนะมันเนาะ
ครับ
เออ โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็นั่งรอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ผ้าเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงนะคะเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันเนาะเอออาหารมงอาหารหมาใดๆนะคะก็ซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะ
ซื้อแล้ว
เออ ค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะก่อนที่จะคุณแม่จะปิดคลิปนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูอุปกรณ์นะคะในการแบบว่าชาร์จแบต โทรศัพท์ของคุณแม่ก่อนค่ะมาดูค่ะ ดูสายชาร์จท่านผู้ชมดู
ระวังมันดูดนะ
เออนี่คุณแม่คือกลัวนะคะว่าวันหนึ่งนะคะไฟจะดูดคุณแม่นะคะดูเออมาดูใกล้ๆสู้ชีวิตมากเลยนี่ดูสายตรงนี้ด้วย โอ้โห ทุกคนดู power bank นะคะ power bank คือเอาสกอตเทปพันนะคะนี่เห็นไหมคะ
ล็อกไว้ครับกันระเบิด
กันสักวันนะคะมันอาจจะแบบระเบิดใส่คุณแม่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้สักวันอ่ะนะทุกคน
กันระเบิด
เออการมันหลุด <laughs> ไอ้การระเบิดนี่ไม่น่าจะกันนะพ่อเออดูที่คนดูเนี่ยมันพังหมดแล้วเนี่ยมันแตกนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราสองคนตายายก็จะนั่งรอนะคะแบบ อ่า ผ้านะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณสักเกือบชั่วโมงเนาะ
ครับ
อ่านะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว เอ่อเราก็จะกลับบ้านค่ะนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ ก็จะสบายๆนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นคลิปที่แบบสบายๆเนาะเอออะไรเงี้ยไม่มีอะไรมากอย่างที่บอกแหละว่าวันนี้เราเราไม่ได้แบบ
ครับ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะทำงานสวนนะคะ เป็นเป็นเป็นวันที่เราออกไปหาอุปกรณ์นะคะ แบบในการแบบ เอ่อ ทำงานนะคะตามร้านของเก่าอะไรเงี้ยแต่คุณแม่ไม่ได้ถ่ายทุกคนเพราะว่า คลิปที่ว่าพาทุกคนอ่ะไป ไปร้านของเก่าบ่อยแล้วไงเออคุณแม่ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่เราติดตั้งระบบน้ำนะคะ ในสวนนะคะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ โอเคอ่ะพ่ออยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมไหม
ครับ ทุกคนมีความสุขนะครับ
<laughs> บอกให้ทุกคนมีความสุขทุกคนเลย
ครับ
คือทุกคนแบบว่าทุกคนต้องมีความสุขไปเถอะนะคะ ไม่ว่าโลกเรามันจะเป็นยังไงชีวิตเรามันจะเป็นยังไง เราก็ต้องเดินต่อไป เราต้องใช้ชีวิตต่อไปนะทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ที่เราพบเราเจอนะคะ มันก็คือชีวิตมันก็คือธรรมชาตินะคะ ที่ที่เราก็ต้องเจอทุกคนเข้าใจไหมมันไม่มันคือธรรมชาติมันคือ มันก็คืออะไรมันเป็นเช่นนั้นเองอะไรเงี้ยนะคะ เราต้องอยู่กับมันและเรียนรู้มันนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ ใช้ชีวิตไปกับมันอะทุกคนเข้าใจไหมเราก็คือสิ่งมีชีวิตบนโลก เราก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ นะคะแค่แบบเพื่อมาใช้ชีวิตอะทุกคนนะคะ แล้วก็ ทำตัวเองให้มันแบบสดชื่นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้นะคะ เพื่อตัวเองแล้วก็โลกใบนี้ไปนะคะโอ๊ยพูดยาวเนาะพูดเยอะนะคะ ทุกคนไป ไปค่ะพอหันมาทางนี้สิอุ้ยอะไรตากล้องอ่ะเบลอนะคะ ไม่ค่อยมีสตินะคะ ตากล้องนะคะทุกคนโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ รักๆเลิฟๆค่ะ คือตากล้องนะคะ เวลาเขาถ่ายคลิปนะคะ คือเขาถืออย่างเงี้ย แล้วเขาเหม่อไปทางไหนก็ไม่รู้ทุกคนเขาเหม่อไปนะคะ เอออะไรเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน
ไม่ ผมไม่ใช่ตากล้องครับ ผมเป็นตาแก่